อ่ะ ขออนุญาตพูดถึงเลขงวดนี้ แน่นอนอยู่แล้วใครที่ดูไลฟ์สด ใครที่ดูเรื่องเกี่ยวกับงานนวราตรีนะครับ ใครที่ดูเรื่องเกี่ยวกับงานนวราตรีที่ผ่านมา มันเกิดเหตุบางอย่างที่ทำให้เราอดไม่ได้ที่เราจะมองหาตัวเลขในพื้นที่นั้นนะครับ อดไม่ได้ที่จะทำให้เราหาตัวเลขในพื้นที่นั้น ผมก็เลยได้ตัวเลขนี้มาแล้วผมโพสต์ไปเมื่อวานนะครับ มันคือเลข ข่อยก็กำลังกินผัดเส้นอยู่ว่าซั่น
เส้น
สีหมานกะอ่านเอาตัวยายก็เขียนบอกอยู่นะนะทั้งกระดาษนะนะ ก็คือตัวนี้ครับ 191
ก็เองเลย
พี่น้องว่าพระแม่เพิ่นสิให้สองประเทศหรือสิให้ประเทศเดียว เมื่อวานผมโพสต์ไปคนก็ถูกหวยกันสนั่นเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปซื้ออะไรกันบ้างหรือไปซื้อที่ไหนอะไรกัน ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็โพสต์ไปวันจันทร์พอดีไงทุกคน แล้วก็แบบว่า191ชัดมาก หลายคนทักไลน์มาหาผมไลน์ที่ผมเนี่ยไลน์อันเนี้ยไลน์อันเนี้ยทักไลน์มาหาผมแล้วบอกอาจารย์ถือเลขว่าซั่นว้ายจะไปถือเลขหยังสะดอกผมว่าโอ้ยอาจารย์ถือเพื่อนบ้านว่าซั่นเอามันออกตัวใดอาจารย์มันออก191919ว่าซั่นเอา
บอก
จริงเหรอเลขพระแม่เลยผมว่าแม่นอาจารย์คักแห้งพระแม่คือคักแท้ว่าซั่น
ไปเที่ยวลาว
ไปเที่ยวข้ามโขงแล้วว่าผมแล้วว่าโอ้ยยินดีด้วยครับยินดีด้วยสนอกผมว่าบ่ถิ่มเด้อบ่ถิ่มบ่ถิ่มอันนั้นมัน919อันนี้191ผมว่าสิคนละตัวนะครับเราก็ยังยึดมั่นนะครับเราก็ยังยึดมั่นแต่ก็ติดไว้ติดไว้แล้วทุกคนงวดหน้านะกองสลากเขามีขายเลข3ตัวด้วยนะชุดละ20 บาทแต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงรายละเอียดเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงผมขอไปศึกษาก่อนรอกองสลากเขาประกาศออกมาก่อนแล้วผมจะมาไลฟ์สดเล่าให้ฟังนะทุกคนเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดเล่าให้ฟังเนาะเอ็มเปรมปรีกันมากเบิ้งใส่เบิ้งอย่างนี้ผมอยากให้ทุกคนเสียเวลามาดูคลิปนี้ประมาณ4 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะพากไปด้วยเนาะ ผมขออนุญาตพากไปด้วยนี่คือบรรยากาศอยากคือเราอยากให้ทุกคนสัมผัสถึงความอิ่มบุญก่อนเหมือนทุกคนได้ทำบุญก่อนเอาเลข ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบดีต่อใจมันน่าจะดีต่อใจ เพื่อเราจะได้แบบว่ามีพลังซึมซับบุญอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่า ให้เขามีโชคหนุนดวงเราให้เรามีโชคนะครับ
ให้เราอิ่มใจ
ให้เราอิ่มใจก่อนอยากให้ดูให้ทุกคนอิ่มใจก่อนทุกคนอุตส่าห์ร่วมกันมานะครับทุกคนอุตส่าห์ร่วมกันมาอยากให้ทุกคนดูแล้วอิ่มใจนี่คือบรรยากาศการก่อน ในระหว่างการแจกไข่ผู้คนเยอะมากรถเยอะมากทุกคน ก็ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยใครที่ดูไลฟ์สดแล้วก็ มาที่ปู่ดำมาเพื่อเอาไข่ นะครับก็มีความวุ่นวายในช่วงแรกเกิดขึ้นด้วยความที่ว่า ผมไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ ผมไม่ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะรองรับคนเยอะขนาดนี้ผมเข้าใจว่าคนน่าจะมาไม่เยอะผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้า333แผงแจกไม่หมดวันนี้ ก็เก็บไว้เพื่อคนมาไหว้ปู่ก็แจกเขากลับ เขามาไหว้ปู่ก็ก่อนกลับก็อย่างน้อยก็ได้ไข่ปู่กลับไปผมก็คิดแบบนี้ ไม่พอทุกคน ไม่พอแล้วการแจกของผมก็เท่าที่ผมคิดสดได้อย่างรวดเร็วก็คือต้องมีการประทับตาต้องมีการประทับตาเพื่อป้องกันการวนซ้ำคนจะได้ทั่วถึง นะครับแล้วก็แถวก็จะดูวุ่นวายการจัดโซนก็จะดูวุ่นวายเพราะว่าทุกอย่างมันกระชั้นชิดมาก
แต่ก็น่า รัก ทุกคนน่ารักมาก
ทุกคนน่ารักทุกคนคนที่มาเอาไข่ทุกคนน่ารักแล้วก็มีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กมีทั้ง ผู้พิการนะครับทางสายตาก็มี ทางการได้ยินก็มีนะครับ กับมาพากันมาเอาไข่
คือเราอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกดีมาก
ผมรู้สึกดีมากผมอยากให้ทุกคนที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ได้รู้สึกดีไปด้วยก่อนผมให้แนวทางนะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูจนจบ
ก็เลยอยาก
ใครที่ดูจนจบก็ขอให้ทุกคนโชคดี
ไปแจกตรงหน้าปู่เนี่ยปู่
เราแจกอยู่ตรงหน้าปู่เวทหน้าปู่ดำหน้าพระแม่ลักษมีเลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยคนเยอะมากทุกคนเยอะแบบ เยอะมาก เดี๋ยวผมให้แนวทางแล้วผมก็จะไป กินข้าวแล้วไปทำกับข้าวก่อน งวดที่แล้วเหมือนผมจะเน้นเลข65กับ95เป็นหลักเลยนะ งวดที่แล้วอ่ะเหมือนผมจะเน้น2ตัวนี้ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครได้ดูไลฟ์สดด้วยเนาะแล้วก็ใครที่ติดตามในเพจบ่อยๆก็จะเห็นว่า เน้นบักคักเลยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเจ้านั่นละเอาได้บ่เอาเอาได้บ่ได้ ตัวแรกนี่15พี่น้องรู้ดี ว่า15เนี่ยงวดนี้เป็นเลขงวดสุดท้ายด้วยนะ ของ เป็นหวยงวดสุดท้ายก่อนออกพรรษาเพราะฉะนั้นแล้วทุกคน ผมขอเนี้ยเขียนให้เลยแล้วผมจะได้ไปหาเฮ็ดแนวกินได้ปะเนี่ย
ส่วนเรื่องเสื้อก็
งวดเนี้ย คิดว่าน่าจะมา เลขต่ำมาสั่น ที่ชอบงวดนี้เลยชอบมาแต่ไหนแต่ไรเลยนะทุกคนที่ชอบแบบชอบมาแต่ไหนแต่ไรคือเลขที่ชอบไม่ได้แปลว่ามันจะออกนะ ทุกคน เลขที่ชอบไม่ได้แปลว่ามันสิโอ้มักตัวนี้มันสิออกตัวนี้เด้พี่น้องผมกระโบแมนกองสลากไม่ยังงามงอนมาแล้วสวัสดีครับ ชอบที่สุดนะครับชอบที่สุดเลย ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือมักสุดก็คือผมว่าล่ะเลขมักก็บ่จำเป็นต้องออกก็ได้ นะครับอาจจะออกตัวบ่มักก็ได้ นะ ตัวที่1นะครับแล้วก็ตัวที่2ตัวที่2ก็คือตัวนี้2ตัวนี้ชอบเพราะว่า2เลขนี้มันเป็นเลขที่ผมเจอตลอดทุกคน เป็นเลขที่ผมเจอตลอดที่ ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะตั้งแต่ผมไปภูเก็ต มาไม่ว่าจะเป็นเลขห้องเลขอะไรเนี่ยมันจะติดเลข2ตัวนี้ตลอดแล้วเวลาผมนึกถึงเรื่องหวยขึ้นมาเนี่ย เรื่องงวดวันที่16ขึ้นมานี่ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นขับแต่ทะเบียน45มาหาผมนะครับผมก็เลยว่า มันชอบอยู่แล้วด้วยตัวเนี้ยก็เลยชอบเป็นพิเศษ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเลขพระแม่นะครับเลขพระแม่ตัวนี้จะใกล้เคียงกันนะครับเหมือนกันผมก็เขียนไว้ให้เผื่อมันออกมาและสิอยู่ยากทุกคน เผื่อมันออกมาและสิอยู่ยากก็เลยเขียนไว้ก่อนเขียนไว้ให้นะครับ อันนี้ เลขล่างส่วนเลขบนเหมือนเดิม จึ๊บ ซ้ำนี่ล่ะ ฝากไว้นิดนึง ตัวเนี้ย เนื่องจากว่ามันมีพิธีกรรมมหามงคลเนาะแล้วก็ เดือนนี้เป็นเดือนเกี่ยวกับร.9นะครับร.9สวรรคต เมื่อวันที่13วันที่สวรรคตคือวันที่13แต่ว่าผมว่าเลข13มันน่าจะไม่มาปะ1331น่าจะไม่มาเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เป็นการเทิดพระเกียรติหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ ผมก็เลยว่าเป็น99เห็นบ่เห็นหุ่งบ่ สีมันแจัดโพดเอาไหม นี่ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไร แบบอัปเดต เดี๋ยวผมจะแจ้งทางไลน์แล้วก็เดี๋ยวอาจจะโพสต์บอกอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะโพสต์บอกอีกทีหนึ่งแล้วก็บอกบุญนะครับ บอกบุญวัน บอกบุญก็เป็น ยังพี่น้อง บอกบุญเฮ็ดยังเพราะว่าสิบอกบุญเฮ็ดยัง งานบวงสรวงปู่ครับ บวงสรวงปู่องค์ดำวันที่2